ตมารังทานาติธรรมา
ใส่บาตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้
อิตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนิบาลาติเนกามปิโยติสัทธาปราเทโค
อตั้งจิตอธิษฐานสาธุ คอยห่อในถึงบ่เฒ่าหูเด้อคอยห่อในถึงจะได้ดงหูเด้อ ลูกเต่าลูกหลานอ้ายเอ้ยน้อง
รัมปนา
ใส่บาตร ส่วนบุญกุศลให้เจ้าได้ดงหูเด้
ตยาคังคันเตตุทัตตาอิทินาติตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนินาราคิเรงกัสวรังอติมัสสะโพตังทาวากิจากรรมชนิวาจุธาลุนันตังเมตัมโย
อ ให้จะมาหาเป้าส่วนบุญส่วนกุศลได้ดงหูเด้ อ ถ้าห่อถ้าถึงแล้วขอดวงวิญญาณของดวงหูไปเกิดดีสมสุข ไปอยู่ภพภูมิสูงๆพุ่นเด้อขึ้นสวรรค์สันฟ้า ขอบุญกุศล ที่ลูกเต่าลูกหลานอ้ายกับน้องเบิดสุผู้สุคนส่งหาเจ้า
อินาติทวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคล
ให้มาค้ำ คูณลูกเต่าลูกหลานเบิดสุผู้สุคน ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ังนิโอเคกะคากมติหาธาตุธารุนันตัง
มีสุขกายสุขใจอุดมสมบูรณ์เงินคำกำแก้วทำมาค้าขึ้น
อิโยตระปะทังกุริมาลวันตังอิติปิสังคัตมโนสิตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนิกาตวานาคาสามุสลังอิวะกาปินิยา
เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานอ้ายเอ้ยน้องเบิดสุผู้สุคน ให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้ชัยมีเงินมีคำให้นั่งกินนั่งทานเด้ อ
สุตาวาจนังทานกายมาเตสันเตนะโสมาวิธินาติตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนิสัจจังวิหายปฏิตาสากวาสเกตุง ทิโรปิตมานังอติอันสพุทังปัญญาปฏิปจาริโตติตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนินันโทปนันทาพุทธกัง มเหเทงโพเทนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสาวิธินาติตวามุนินโททันเตตัสสะ ชยมังคลังนิทุขาหาทิติพุทธเกนะตุตาตหาสังภมมาวิโสติตุติมิติภกาติภานัง เขนาวิธินาติตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังนิเอตาปิพุทธาชยมังคลังอาตาคาถา ติเรสละเตมตันติหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัตวานิโกขังจุขังอธิกมายนาโรสาปัญโยมหากรุณิโกนาโถอิตายสาภปานินางปุเรตวา สัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเตนะโหตุเตสยมังคลังจยันโตโพธิยาปุเรสากยานังนันติวัตโนเอวังตวัง โหเยจยโสจยมังคะเลอปาลาติตาภลังเกติเทวตาปิโภคาเลอวิเสเกสาภวุธานัง โสปโมทาติตุนาคตังสุมังคลังสุปาปตาตุติตังโสขโนโสโมโตจาตุยิตังพมจาริโสปทากินัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวะละมพันตาเทียง ปทากิเน
อยู่ อยู่แต่ฝั่งเหนือ ไปพอไปฝั่งเหนือขี่รถตอนรถเขาไปหาพอ ได้ได้บ่มื้อนั้น โอ้ยของกระถามจับก็ดีเลย โอ้ย
อันนี้เบิ่งผ้าเข่าเด้อเจ็ดผ้า ลูกหลานเด้อ เจ็ดผ้าจังกิน
ทางไหนทาง
เขาเข้ามาเข้ามา